มาแล้วลูกผู้ชายพันธุ์ดีฮีโร่ฮีโร่
ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชื่อหมู่บ้านบางพะไซ หมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านที่อุดมสมบูรณ์ แต่แล้วในหน้าแล้งก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้น ที่ทุกคนในหมู่บ้านไม่มีวันลืม หมู่บ้านแห่งนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนในหมู่บ้านนั้นนับถือ นั่นก็คือต้นดับเบิลเอ ที่ทุกคนในหมู่บ้านเชื่อว่าในต้นนั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ นั่นก็คือเจ้าพ่อดับเบิลเอ แต่มีหนึ่งคนในหมู่บ้านที่ไม่เชื่อเรื่องเจ้าพ่อดับเบิลเอ นั่นก็คือ ชาติ ชาติเป็นชาวนาคนหนึ่งในหมู่บ้าน มีภรรยาหนึ่งคนคือเกต และลูกอีกคนหนึ่งคือบูม ในฤดูแล้งนั้นแดดร้อนระอุ ชาติยืนพักอยู่หน้าบ้านหลังจากการทำงานมา เกตได้เดินเข้ามาหาชาติแล้วถามว่า
พี่ชาติ แล้งนี้วัวควายไม่มีหญ้ากินเลย แล้งแบบนี้จะไปหาหญ้ากินที่ไหนล่ะ
เออ เดี๋ยวข้าจัดการเอง เกตเลี้ยงลูกไปเถอะ ชาตินั่งคิดสักครู่ แล้วจึงบอกเกตว่า ข้าคิดออกแล้ว ข้าจะไปไว้ที่ต้นดับเบิลเอเมื่อเช้า ข้าผ่านไปเห็นหญ้าเยอะเลย
พี่ชาติ พี่เอาจริงเหรอ ที่นั่นเป็นที่ของเจ้าพ่อดับเบิลเอนะ
เออ เดี๋ยวข้าจัดการเองไม่ต้องมายุ่ง มีชายหนุ่มรูปงามคนหนึ่ง นั่นก็คือแฟรงค์ มีภรรยาคนหนึ่งชื่อฟ้า แฟรงค์นั้นเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่เจ้าชู้และเป็นคนหล่อคนหนึ่งในหมู่บ้าน วันหนึ่งแฟรงค์แต่งตัวหล่อออกจากบ้าน โดยที่แฟรงค์กำลังจะเดินออกจากบ้านนั้น ก็ได้มีเสียงเรียกตามข้างหลังว่า
พี่แฟรงค์แต่งตัวหล่อแบบเนี้ยจะไปไหนหรอ
เรื่องของข้า เอ็งไม่เกี่ยว
ฟ้าพูดเสร็จ แฟรงค์ก็เดินลงบันได และเดินออกไปโดยที่ไม่พูดอะไร ณ ต้นดับเบิลเอได้มีชายหนุ่มรูปงามคนหนึ่งได้เดินมาขอพร นั่นก็คือแฟรงค์ แฟรงค์นั้นเดินมาด้วยความอารมณ์ดี แฟรงค์ได้นั่งลงคุกเข่าขอพร
เจ้าพ่อช่วยลูกช้างด้วยนะจ๊ะ ลูกช้างอยากสมหวังกับหญิงคนหนึ่งที่ชื่อตังเมจ้ะ
แฟรงค์ขอพรเสร็จ แฟรงค์ได้เงยหน้าขึ้นมา เห็นควายตัวหนึ่งจากนั้นแฟรงค์จึงรีบลุกขึ้นไปหาควายเพื่อจะหาเจ้าของ
เฮ้ย เอ็งมาทำอะไรที่นี่วะ
เอาควายมากินหญ้าแล้วเอ็งล่ะมาทำอะไร
เรื่องของข้า เอ็งไม่เกี่ยว เอ็งอะเอาควายมากินหญ้าเนี่ย ไม่กลัวเจ้าพ่อหรือไง
ช่างเจ้าพ่อไปสิ มันไม่มีจริงหรอก
เอ็งระวังตัวไว้ เดี๋ยวเอ็งอ่ะจะโดนดี
หลังจากพูดเสร็จแฟรงก์ก็เดินออกไป แฟรงค์ได้เดินมาที่ร้านขายของแล้วไปพูดกับลูกสาวของผู้ใหญ่แว้น นั่นก็คือตังเมหญิงสาวที่สวยที่สุดในหมู่บ้าน
น้องตังเมจ๊ะ พี่มีเรื่องไม่สบายใจเลย
มีอะไรเหรอจ๊ะพี่แฟรงค์
ก็ไอชาติน่ะสิ มันไปลบหลู่เจ้าพ่อ
พี่ชาติทำอะไรเหรอจ๊ะพี่แฟรงค์
ก็มันน่ะ เอาควายไปกินหญ้าที่ต้นดับเบิลเอน่ะสิ
ฮะทำอะไรอ่ะพี่แฟรงค์
พี่ว่าจะไปบอกผู้ใหญ่แว้น
จากนั้นผู้ใหญ่แว้นก็เดินเข้ามาในร้านพอดี
ผู้ใหญ่แว้น ข้ามีเรื่องจะบอก
มีเรื่องอะไรวะเอง
ก็ไอชาติสิ มันเอาควายไปกินหญ้าที่ต้นดับเบิลเออะ
มันกล้าขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ใช่ ข้าเห็นมันกับสองตาข้าเลยนะจ๊ะ
เออ เดี๋ยวข้าจัดการเอง
เสียงรถของผู้ใหญ่แว้นมาที่บ้านของชาติ พอเกดได้ยิน เกดจึงรีบไปเรียกชาติมา
ไอ้ชาติ เอ็งไม่ลบหลู่เจ้าพ่อได้ยังไงวะ
ข้าไม่ลบหลู่อะไรข้าแค่เอาควายไปกินหญ้า
เอ็งระวังตัวไว้เถอะ สักวันจะโดนดี
ไร้สาระสิ้นดี
เออ ระวังตัวไว้เถอะ
ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียง กิ่งไม้ที่ลูกชายชาติเล่นนั้นหักลงชาติหันไปดูแล้วจึงคิดในใจว่า นี่เป็นความผิดของข้าเหรอที่ไปลบหลู่เจ้าพ่อ ไอ้บูมพ่อขอโทษ หลังจากที่ลูกชาติตายชาตินั้นก็ได้คิดโกรธแค้นเจ้าพ่ออดหลับอดนอน คิดแต่ว่าเจ้าพ่อนั้นไม่มีอยู่จริงชาติได้ลุกขึ้น แล้วเดินมุ่งหน้าไปที่ต้นดับเบิลเอ พอไปถึงศาลเจ้าพ่อชาติก็พูดขึ้นมาว่าเจ้าพ่อไม่มีจริงหรอกเป็นแค่ต้นดับเบิลเอต้นหนึ่งมันไม่มีอยู่จริงไอ้เจ้าพ่อกระจอกไอ้เจ้าพ่อบ้าไอ้เจ้าพ่อต้นดับเบิลเอไม่มีใบฮ่าฮ่าฮ่า จากนั้น ชาติรู้สึกหน้ามืดมือเกร็ง นั่งลงและชาติก็ล้มลงชักกับพื้นทันใดนั้นยายเมียนที่กำลังมาไหว้เจ้าพ่อก็ได้วิ่งเข้ามาช่วยชาติ พอชาติได้สติและลุกขึ้นมา ยายเมียนจึงถามว่า
ไอ้ชาติ เอ็งเป็นอะไรนะ
ข้าไม่รู้
และเอ็งมาทำอะไร
ข้ามาด่าเจ้าพ่อ
เอ็งกำลังลบหลู่เจ้าพ่ออยู่นะเว้ย
เจ้าพ่อ
กล้าดียังไง
ยายเมียนที่กำลังโกรธชาติอยู่ได้เดินเข้าไปหาผู้ใหญ่แว้นที่อยู่ร้านค้าพอดีแล้วจึงพูดกับผู้ใหญ่แว้นว่า
ผู้ใหญ่แว้น ไอ้ชาติมันไปลบหลู่เจ้าพ่อ ตอนเนี้ยนอนชักอยู่ตรงต้นดับเอโน่นน่ะ
จริงเหรอจ๊ะ ไอ้ชาติมันจะกล้ามากเกินไปแล้วนะ
เสียงผู้ใหญ่แว้นกับยายเมียนคุยกันลั่นร้านคนที่ร้านได้ยินก็เอาไปนินทาชาติกันยกใหญ่ ชาติก็ได้จะเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านเนื่องจากเขานั้นออกไปไหนมาไหนไม่ได้ เพราะเขาโดนชาวบ้านนินทาโดยตลอดเขาคิดแต่ในใจว่าเขาจะทำไงให้พ้นทุกข์นี้เสียที เขาจึงคิดว่าเขานั้นจะออกไปหาผู้ใหญ่แว้น ชาติมาหาผู้ใหญ่แว้นแล้วจึงพูดว่า ผู้ใหญ่ข้าไม่ไหวแล้วมีวิธีช่วยให้ข้าพ้นทุกข์หรือไม่
เฮ้ยข้าคิดว่าเจ้าควรไปเป็นคนส่งเจ้าพ่อนะ
เป็นได้หรอผู้ใหญ่
ได้สิแต่เองต้องไปขอขมาเจ้าพ่อท่านก่อนนะและต้องรีบไปถือศีลด้วย
ชาติจะทำได้อย่างไร
เออน่ะเดี๋ยวข้าให้ยายเมียนพาเจ้าไปขอเอง
ได้ผู้ใหญ่ได้ หลังจากเหตุการณ์นั้นชาติก็ได้เป็นคนทรงเจ้าพ่อดับเบิลเอ ชาตินั้นนั่งทรงเจ้าอยู่ในบ้านของเขาทุกคนในหมู่บ้านก็ต่างกราบไหว้กันแล้วชาติก็มีท่าทีเปลี่ยนไป
นี่ชาติหรือเจ้าพ่ออะ
นี่ชาติเองเจ้าพ่อออกไปแล้ว
ไอชาติเองคิดค่าครูเท่าไหร่
ไม่ต้องหรอกข้าไม่ต้องการ
งั้นรอถามเจ้าพ่อเองเลยละกัน
ตามที่ผู้ใหญ่ว่าเถอะ ชาวบ้านที่มากราบไหว้เจ้าพ่อดับเบิลเอนั้นมีมากมายเหลือเกินฟ้าที่จะมาทำเสน่ห์เธอรู้สึกเขินอายเธอจึงรอให้ผู้คนออกไปก่อน สักครู่ผู้คนก็หมดไปฟ้าจึงรีบเข้ามาหาเจ้าพ่อ เธอนั่งลงแล้วพูดกับเจ้าพ่อว่า
เจ้าพ่อคะ หนูจะมาทำเสน่ห์ค่ะ
ฮ่า เอ็งจะมาทำเสน่ห์เหรอ เอ็งรออีกเจ็ดวันเถอะแต่ผัวเอ็งยังไม่กลับมาข้าจะทำให้ ฟ้ารู้สึกเขินอายเธอจึงรีบกราบเจ้าพ่อแล้วก็ออกไป ฟ้าแต่งตัวสวยจะออกไปบ้านชาติเหมือนทุกวัน พอแฟรงค์เห็นแฟรงค์จึงถามว่า
ฟ้า นี่จะไปไหนอ่ะ ไปยั่วผู้ชายใช่ไหม
นี่พี่ดูถูกฉันอยู่นะ
แฟรงค์โมโหแฟรงค์จึงตบฟ้าไปหนึ่งที
นี่ทำร้ายร่างกายกันตลอดไปเลยใช่ไหม จำไว้นะ ต่อไปนี้ฟ้าจะไม่ทนอีกต่อไป
ฟ้าได้กลับมาหาเจ้าพ่ออีกครั้งและเข้าไปเป็นคนสุดท้าย
เจ้าพ่อคะ ทำไมพี่แฟรงค์ยังไม่สนใจหนูเลย
เดี๋ยวก็สนใจแต่มีคนหนึ่งที่สนใจเจ้าอยู่
ใครเหรอคะ
ข้านี่ไงข้ายังจำได้คืนวันของสองเราตอนปีใหม่ที่เราเจอกัน ตอนลอยกระทงที่เราไปลอยกันสองคนข้ายังจำได้ไม่ลืมเลือน ฟ้าเขินแล้วไม่พูดอะไร ข้ายังรักเจ้าเหมือนเดิมห่วงเจ้าเหมือนเดิมยิ่งตอนที่ข้าเห็นรอยมือที่ไอ้แฟงตบเจ้าในวันนั้นข้ายิ่งเป็นห่วงเจ้าเหลือเกิน
แล้วพี่กาหลงล่ะคะ
ไม่ต้องสนใจหรอกสนใจแต่ความรักที่ข้ามีให้เจ้าเถอะ แล้วเจ้าอย่าไปสนใจอย่างอื่นเลย มาเดี๋ยวข้าทำเสน่ห์ให้หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ทำเสน่ห์
อ๋อ เจ้าพ่ออย่านะ อย่า
วันต่อมาฟ้าก็จะไปหาชาติเหมือนทุกวัน แฟรงค์สงสัยแฟรงค์จึงตามไปแอบดู ฟ้าได้มาที่บ้านเจ้าพ่อเหมือนทุกวัน แล้วฟ้าได้เข้าห้องคนสุดท้าย แฟรงค์สงสัยจึงแอบดู แฟรงค์เห็นฟ้าและเจ้าพ่อแตะเนื้อต้องตัวกัน แฟรงค์โมโหจึงพังประตูเข้ามา
ไอ้ชาติมันไม่ใช่เจ้าพ่อ มันเป็นแค่ชู้ มันเป็นชู้กับเมียข้า
พอชาวบ้านเห็นจึงรีบช่วยกันนำตัวแฟรงค์ออกไป รวมถึงผู้ใหญ่แว้นที่อยู่ในบ้านวันนั้นด้วย
ไอ้แฟงออกไปเดี๋ยวนี้
มันเป็นชู้กับเมียข้า
อย่ามาไร้สาระออกไป
จากนั้นแฟรงค์ก็ได้หายไปจากบ้านชาติ ชาวบ้านมาขอโทษเจ้าพ่อกันยกใหญ่ ปล่อยไป ถ้าอีกเจ็ดวันมันไม่มา มันจะต้องมีอันเป็นไป ชาวบ้านแตกตื่นกันใหญ่
เจ้าพ่ออย่าไปถือสามันเลยให้อภัยมันเถอะ
ข้าไม่ได้ทำมัน มันทำตัวเอง ทุกคนต่างหวาดกลัวในอำนาจของเจ้าพ่อ แฟรงค์เสียใจมากจึงไปที่ร้านค้าที่มียอดดวงใจอย่างตังเมอยู่ แฟรงค์ไปเพื่อขอความช่วยเหลือจากตังเม พอไปถึงที่ร้านเห็นตังเมกำลังจะปิดร้านแฟรงค์จึงห้ามไว้
น้องตังเมจ๊ะ อย่าเพิ่งปิดร้านเลย ให้พี่ได้เข้าไปสักครู่เถอะ
ได้สิจ๊ะ แค่แป๊บเดียวนะ
น้องตังเมจ๊ะ พี่ขอเหล้าสักขวดสิ พี่มีเรื่องทุกข์ใจ
เรื่อง เรื่องอะไรเหรอ
เรื่องเจ้าพ่อกับฟ้านะสิ
ทำไมเหรอ
ก็มันเล่นชู้กัน เจ้าพ่อน่ะมันไม่มีอยู่จริง
พูดแบบเนี้ย ระวังเจ้าพ่อนะ
แฟรงค์รู้สึกโกรธเล็กน้อยที่ยอดดวงใจเขาไม่เข้าข้างเขาเลย
เดี๋ยวพี่จะพิสูจน์ให้ดูเอง
แล้วแฟรงค์ก็หยิบขวดเหล้าออกจากร้านไป แฟรงค์มาเวลาเดิม แต่รอบนี้แฟรงค์มาด้วยความเมา ตังเมกำลังจะปิดร้าน แฟรงค์ได้เดินเข้าไปหาตังเมและพูดว่า
น้องตังเมจ๊ะ พี่มีความในใจจะบอก พี่รักน้องตังเมมาก รักมานาน
แล้วพี่ฟ้าล่ะ
อย่าไปสนมันเลย ทั้งหัวใจพี่ มีแต่น้องตังเมคนเดียว
อย่าเลยพี่มันไม่ดีหรอก
แฟรงค์ใจสลาย แล้วแฟรงค์พูดมาอีกด้วยความเมา
เพราะเจ้าพ่ออีกแล้วใช่ไหม เรื่องนี้ลบหลู่เจ้าพ่อ
มันไม่ใช่หรอกพี่
เจ้าพ่ออีกแล้วใช่ไหม คอยดู พี่จะเปิดโปงไอ้ชาติ ว่ามันไม่ใช่เจ้าพ่อ มันไม่ได้มีอะไรเลย
พี่เมาแล้วพี่กลับเถอะ
คอยดูนะ เจ้าพ่อมันไม่มีจริง พี่จะยิงมัน ให้ได้ดูกันไปเลย ว่ามันน่ะมีเจ้าพ่อจริงไหม
จากนั้นแฟรงก์ก็เดินออกจากร้านไป แล้วผู้ใหญ่แว้นก็ได้เดินเข้ามา ฟ้าจึงไปบอกผู้ใหญ่แว้นว่า
พ่อ พี่แฟรงค์พูดจะยิงเจ้าพ่อ
ไม่เอาจริงเหรอ
พี่แฟรงค์เมาแล้วพูดออกมา
แล้วตอนนี้มันอยู่ไหนเนี่ย
ออกไปได้สักพักแล้ว
จากนั้น ผู้ใหญ่แว้นก็ได้เดินออกไปเพื่อจะตามหาแฟรงค์ ระหว่างที่ผู้ใหญ่แว้นออกตามหาแฟรงค์นั้น ผู้ใหญ่แว้นก็คิดในใจว่าแฟรงค์จะทำอะไรชาติหรือเปล่า เนื่องจากผู้ใหญ่แว้นกลัวจะเสียรายได้ เพราะเจ้าพ่อเป็นที่บูชาของคนทั่วสารทิศทำให้มีเงินเข้าหมู่บ้านแล้วก็ตัวของเขา ทันใดนั้นเอง ผู้ใหญ่แว้นก็เจอแฟรงค์ที่ศาลเจ้าพ่อพอดี
ไอ้แฟรงค์เอ็งคิดจะทำอะไรอ่ะ
ก็ไปพิสูจน์ดิ ว่ามันน่ะศักดิ์สิทธิ์จริงไหม
และเอ็งจะทำไง
ก็ไปยิงไอ้ชาติทิ้งนะสิ
ทันใดนั้นเอง เสียงปืนก็ดังขึ้น ผู้ใหญ่แว้นยิงแฟรงค์โดยไม่รู้ตัว ผู้ใหญ่แว้นรู้ตัวอีกที แฟรงค์ก็นอนจมกองเลือดแล้ว ผู้ใหญ่แว้นตกใจจึงรีบวิ่งหนีไป เช้าวันต่อมา ชาวบ้านและตำรวจได้มาพบศพแฟรงค์ที่ศาลเจ้าพ่อต้นดับเบิลเอ ตำรวจสันนิษฐานว่าเป็นการทะเลาะวิวาทกัน แต่ชาวบ้านคิดว่าเป็นการที่แฟรงค์ไปลบหลู่เจ้าพ่อในวันนั้น ชาวบ้านจึงรีบไปขอขมาเจ้าพ่อกันยกใหญ่
ไอ้ชาติ
ไอ้ชาติ
ชาติ
เอ็งรีบ
เอ็งรีบส่งเจ้าพ่อเร็ว
เข้าส่งเจ้าพ่อเร็ว
ทำไมกันหรือ
ก็ข้าจะถามหาเรื่องไอ้แฟรงค์น่ะสิ
ได้รอสักครู่นะ จากนั้นชาติก็มีท่าทีเปลี่ยนไป มีอะไรกัน พวกเอ็งจะมาถามเรื่องไอ้แฟรงค์ใช่ไหม ข้าบอกแล้วให้มาขอขมาข้าในอีกเจ็ดวัน เจ้าพ่อรู้ไหมใครเป็นคนฆ่ามัน ทันใดนั้นเอง ผู้ใหญ่บ้านก็มาพอดี
เจ้าพ่อ ใครเป็นคนฆ่าไอ้แฟรงค์มันอะ
เจ้าพ่อชี้ไปที่ผู้ใหญ่แว้นแล้วพูดว่า ก็เอ็งนั่นแหละ ทุกคนในหมู่บ้านจ้องไปที่ผู้ใหญ่แว้นกันทั้งหมด จากนั้นผู้ใหญ่แว้นตกใจจึงรีบวิ่งหนีออกไป ผู้ใหญ่แว้นนั้นได้รีบขับรถออกมาที่หน้าหมู่บ้านเพื่อที่จะหลบหนี แต่สุดท้ายนั้นเขาก็หนีไม่รอด เนื่องจากรถของเขานั้นได้ยางระเบิด แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็รีบออกมา
หยุด นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ คุณถูกล้อมไว้หมดแล้ว
คุณตำรวจจะมาจับผมทำไมผมทำอะไรผิดผมไม่ได้ทำอะไรเลย
หุบปากไปเลย ไอ้ฆาตกร
ชาติได้เดินออกมาดูการจับกุมครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ลากตัวผู้ใหญ่แว้นออกไป ชาติคิดว่าสิ่งนี้แหละเหมาะสมที่สุดแล้วสำหรับหมู่บ้านนี้ จากนั้นชาติก็ได้ยืนดูพระอาทิตย์ เพื่อความสบายใจของตัวเขา